ถ้าเมียเรามีความสุข เราก็มีความสุขด้วย
เทพจ๋า
มีความสุขแทนได้น้องใหม่แล้ว
คุณเทพ
อ้าวขวัญละเอ๊ะ ขวัญล่า
ทำไมเหรอคะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นขวัญล่า พี่ขวัญล่าจะกินเหล้าเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะคือว่าขวัญล่าเนี่ยนะวันนี้มีความสุขที่สุดในโลกเลยที่ได้แพรวจันทร์เนี่ยมาเป็นน้องสาว
พี่ก็มีความสุขเหมือนกัน
ขวัญล่าเนี่ยก็เลยอยากจะเลี้ยงฉลองหน่อยนะคะ
อยากจะเลี้ยงฉลอง
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตามสบายเลยจ้ะขวัญล่า
งั้นเดี๋ยวขวัญล่าจะเลี้ยงให้นะเทพกินนะ
ฮะ ขวัญล่าก็รู้ว่าคุณเทพน่ะดื่มพวกนี้ไม่เก่ง
โถคุณเทพแค่นิดเดียวเองสัญญาแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ
เพื่อเมียรักไอเราก็ทำได้นะ
ขอบคุณนะ
นิดเดียวพอเนาะเพราะว่าคุณเทพ
แค่นิดเดียวเท่านั้นจ้ะ นี่เราขาวด้วย
อะไรนะ
เราขาว
ดูซื้อเหล้าให้
มาแล้ว
พี่ชาย
โอ้หมดซะมั้งวันนี้พี่ หนูสองคนใช่ไหมคะได้ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ชายนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่โน่ด้วยจ้ะ
ขอบคุณนะครับพี่ชายนะครับ
พี่นายด้วยจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้กับศิลปินนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่มอบรางวัลกับศิลปินนะครับ
น้องบลูเชิญด้านขวามือด้วย
ครับ
ขอบคุณครับ ที่มอบรางวัลให้กับศิลปินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่มอบความ
ขอบคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้ เงินทุกบาทมีคุณค่านะครับเราจะรักษาไว้ด้วยความซื่อสัตย์
ไม่น่าโกนหัวแล้วกูดวงตกเลยตรงนี้
ขออนุญาตนะครับ เมื่อเมียร้องขอเนาะแม่เนาะเราก็ต้องบริการนะขอบคุณครับ แม่นะครับ
ขอเวลาสักครู่นะครับ
มาแอบดูเขา
ครับ
แอบดู
นิดนึงนะคะเทพ
ต้องขออนุญาตนะครับ น้องๆที่เป็นเด็กรุ่นใหม่อย่าทำตามนะครับนี่มันเป็นการแสดง
ใช่ครับ มันเป็นการแสดงนะครับน้องๆเยาวชนอย่าเอาเยี่ยงอย่าง
ดื่มเลยค่ะดื่ม
กินเหล้าเมายาเป็นสิ่งไม่ดีแต่
อีกนิดนึงสิคะอีกนิดนึง
น้องนายรับรางวัลเลยครับขวามือ
แหม เทพก็นานๆทีก็เป็นแบบนี้ละค่ะ อีกนิดนึงนะคะ นะเทพนะ
อร่อยก็ไม่อร่อยขมก็ขมนี่ทำไมคนเขาชอบกินเนาะคุณเทพก็ไม่เข้าใจ
กินเถอะค่ะกินเลยค่ะ นั่นเลยค่ะ
ขวัญล่า
น่ารักจังเลยอะเทพ
อีจอมวางแผน
โอ้ยร้อน
เป็นไงบ้างคะ
นี่มึง
ตัววางแผน
ขวัญล่าคุณเทพพอแล้วดีกว่า
มันมีแผน มันให้กินเหล้า
โอ้คุณเทพคะ นานๆจะกินทีกินอีกนิดนึงนะเพื่อขวัญล่านะคะ นะคะเทพนะ
เอา
อีกนิดนึงนะคะ
ก็ได้จ้า
คุณเทพไม่เคยกินเหล้าด้วย
อีกนิด
กินเหล้าไม่เป็น
นิดเดียวพอนะ
อีกนิดเดียว
แต่ถ้าดมกาวนี่พอได้นะ
ขอบคุณครับ
ตามใจทุกอย่างเลยอะทำไมน่ารักแบบ
สิ่งที่ขวัญล่าคิดเอาไว้จะเป็นผลหรือไม่
เขาว่ากันนะขวัญล่า
ติดตามชมนะครับ
ค่ะ
กินเหล้าเนี่ยอย่าให้เหล้ากินเรา
ใช่ค่ะ
เขาพูดกันนักต่อนักแล้วแต่กินแบบนี้มันไม่ดี
ใช่กินแบบนี้มันไม่ดีหรอก
พออีกหน่อยคุณเทพพอแล้วนะ
กิน
เทพ แล้วเมาน่ะ
อร่อยไหมคะ ถูกใจไหมคะเทพ
อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับเด็กสมัยใหม่อย่าเอาเยี่ยงอย่างกินเหล้านะมันไม่ดี พี่จะทำเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
พอยังคะ เอาแบบนี้นะ
อะไร
เดี๋ยวขวัญล่าเนี่ยจะตั้งไว้ตรงนี้นะคะถ้าเทพอยากจะดื่มเนี่ยเทพดื่มได้ตามสบายเลยนะ
โอเคครับ
และเดี๋ยวขวัญล่าเนี่ยจะไปอาบน้ำตัวหอมๆและที่สำคัญนะวันนี้ขวัญล่าเนี่ยซื้อชุดนอนมาใหม่ลายเสือดาวด้วยนะ
ที่คุณเทพเลือกให้ที่คุณเทพเลือกให้
ใช่ค่ะเดี๋ยวขวัญล่าจะใส่ชุดนอนลายนั้นและที่สำคัญจะฉีดน้ำหอมกลิ่นที่เทพชอบด้วยนะ
รู้ใจพี่จริงเลยเนี่ยขวัญล่า
ขวัญล่าไปก่อนนะคะขวัญล่าจะไปรอที่ห้องนะเทพนะ
อาบน้ำรอพี่น้อง
จ้า
แผนการของขวัญล่ากำลังดำเนินไปเรื่อย
เดี๋ยวพี่จะตามไปนะจ๊ะจาจี
รีบตามมานะจ๊ะ
ๆจะสำเร็จหรือไม่ แต่เป็นความตั้งใจของขวัญล่าชมต่อไปนะครับว่าขวัญล่า
น่ารักจริงๆเลยขวัญ
โอ้ย
จะมีแผนการอะไรสำหรับในหัวใจของเธอ
คุณเทพจะกินเยอะ ไหว
กินเหล้านะอย่าให้เหล้ากินเราแม่
เทพยิ่งดื่มยิ่งเมา
ฉันก็เพิ่งรู้เนี่ยนะว่าการกินเหล้าเมายาเนี่ยรู้สึกยังไง
ยิ่งดื่มยิ่งไร้สติ คุยไม่รู้เรื่อง
ขวัญล่าขวัญล่าไหน แสดงว่าไปอาบน้ำรอเราเดี๋ยววันนี้คอยดูจัดเต็มเดี่ยวเลยคอยดูนะ
เทพ
เขาเริ่มประคองตัวเองไม่ไหว
เรารีบไปเรารีบไป โอ้
ไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวจะรีบไป
เดินหน้า2 ก้าวถอยหลัง3 ก้าว นี่คือความรู้สึกของเขาตอนนี้ แต่ปากก็ยิ่งดื่มเข้าไป
จะเดินถึงไหมวันนั้น
แม่จ๋าอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะมันไม่ดีนะกินเหล้าเนี่ยมันไม่ดีต่อสังคม
สถานการณ์ไม่ค่อยปลอดภัยซะแล้ว
อะไรมองหน้าทำไมมองหน้าทำไม
เฮ้ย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 
อย่านะน้องพี่ไม่ชอบนะน้องอย่ามองหน้าพี่อย่างนี้นะน้องแมวนะ
น้องไหนแก่กับแม่มึงอีก มึงก็ชี้ไม่รู้เลยบ้า
มันไม่ดี จะเถียงพี่สิ อะไรนะ ฮะ ไม่ดีแล้วมึงกินทำไมโอ้โหพูดจาเดี๋ยว
นี่เนี่ยเมาเหมือนนะมึงไงโน่น
อย่าเล่นกับพี่นะน้องอย่าเล่นกับพี่
ในอาการมึนเมาของเขาใครพูดอะไรก็ไม่เข้าหูนี่คือสิ่งหนึ่งที่สุราพาไป
ถึงเมียแล้ว อาบน้ำเสร็จยังไม่รู้
คุณเทพ
ปลาล่า ปลาล่าจ๋า เดี๋ยวนี้นะ มันเจ็บ จับ
โอ้โห นั่นแน่
ฮะเสียงใครวะ เสียงใครวะ
สถานการณ์ไม่ค่อยปลอดภัย กูไปดักก่อน ท่าไม่ดีแล้ว